มาพ้อกันอีกคือเก่าเด้อจ้ามื้อนี้ก็มาพ้อกันอยู่หน้าหมู่บ้านน้องสาวเด้อจ้า เป็นหมู่บ้านศรีเทพไทยปาร์ควิวเด้อจ้าอยู่เขตบางงัวเนาะเฮาก็ได้ถ่ายภาพบรรยากาศทางเข้าหมู่บ้านกว้างกว้างเด้อพี่น้อง อันนี้ก็สวนกันเนาะรถรถเข้าออกก็คือได้สบายเลยจ้าเป็นถนนทางเข้าหมู่บ้านนี่อย่างที่เห็นเนาะจ้าที่ถ่ายเบิ่งกว้างหลายจ้าอันนี้ซอยหนึ่งก็มีแค่ห้าห้าหลังเนาะจ้าที่เรามองเห็นน่ะคือเป็นที่ออกกำลังกายเด้อจ้าที่ออกกำลังกายประจำหมู่บ้านเขานี่บ้านเดี่ยวเป็นหลังแบบนี้นะคะ เราก็จะถ่ายภาพกลางวันก็จะแดดเปรี้ยงๆหน่อยเด้อแล้วก็จะเอาภาพบรรยากาศภายในถนนซอยในหมู่บ้านน้องมาให้ดูเด้อหลังซอยหนึ่งก็จะมีประมาณห้าหลังเอ้ยสิบหลังนะคะ ฝั่งละห้าหลังนี่ก็เป็นบรรยากาศอ่าบ้านเป็นหลังแบบนี้นะคะนี่นะคะ นี่พี่อ้อยก็เดินมาถึงหน้าบ้านน้องสาวแล้วนะคะ บ้านเลขที่เขาก็จะกดออด ตุ้งต่องหน่อยเนาะแล้วพอกดออดแล้วก็จะอ่าที่จริงพี่เข้าไปได้เลยหรอกแต่ว่ากดออกมีมารยาทเผื่อเขากำลังทำอะไรอยู่เนาะก็เลยกดออดให้เจ้าของบ้านออกมาหาเราซะหน่อยสินะนี่เนี่ยมาแล้วเจ้าของบ้านเข้ามาแล้วเนาะอันนี้ก็ถ่ายนี่นะคือเป็นหน้าบ้านเขาก็ปล่อยเป็นธรรมชาตินะคะ
จะได้เห็น
แล้วพี่อ้อยก็ตัดภาพมาที่
อันบักอีหยังบักบักอันพ่อมดอันมันบอกมันบอกว่าถ่ายอาหารให้น่ากินถ่ายจั่งใดเพิ่นว่านะเพิ่นสอนวิธีถ่ายรูปเนาะ
อ่า กินอาหารเลยนะคะ เพราะว่าน้องก็ได้ทำส้มตำทำอะไรไว้ให้มีผักลวกมีมะเขือลวก
อ่าเพิ่นว่า แต่ว่าเราก็ เวลาสิถ่ายจริงจริงเราถ่ายเอียงกล้องมาจั่งซี้มันว่ามันน่ากินเพิ่นว่าถ่ายให้หมู่เบิ่งเพราะว่า
แล้วก็มีน้ำพริกปลาร้าเนาะอืมนี่นะ แล้วก็ต้มยำขากระดูกหมูอ่อนเนาะแบบแซ่บแล้วก็
สมยัง
มะม่วงน้ำปลาหวานนี่ส้มตำมันก็แบบว่า
เอาส่ำนี้ล่ะ
ยายเพิงก็ยังไม่สู้เราตำเองเด้อแซ่บมากนะคะใส่น้ำปลาร้านัวๆนะคะอันนี้เป็นแนวตั้งเนาะที่ให้ชมแบบ
มะม่วงน้ำปลาหวานอ้าวพี่จำไม่ได้กินข้าว กินแต่ เนื้อสัตว์ ต้มยำขาหมูโอ้ยกล้วยใบเดียวก็น่าจะจุกแล้วนั่นน่ะ
มีส้มตำมีอะไรเต็มๆแล้ว แล้วที่มันเป็นภาพแนวแนวนอนนี่พี่อ้อยลืมถ่ายนะคะ ก็เป็นแบบว่าก็ยังจะยังเหลือแค่น้ำพริกน้ำปลาหวานนะน้ำพริกน้ำปลาหวานมะม่วง
ข้าวเดียว นัว
แล้วก็นี่คือน้ำพริกปลาร้าปลาร้าปลาร้าทอดนะคะปลาร้าทอดที่มีแต่เนื้อแล้วก็
อันเจียวเจียวปลาร้าอันนี้เจียวปลาร้า เจียวปลาร้ากินกับอะไรก็อร่อยนะคะ
ตำแจ่วครึ่งหนึ่งนะคะ นี่ก็เป็นผัก
เจียวปลาร้า
แขกไปทำงานบางมื้อเขาก็
สลัดที่เรากินกับส้มตำ
ส้มตำกินเบิดแล้ว
หิวแม่นบ่
แซ่บบ่แซ่บก็เบิดเกลี้ยงจานเหลือแต่มะเขือเทศ
เขาก็กินข้าวกับไข่ต้มกับน้ำ
กับยำผัก
เด้อนี่ก็
เพราะ
สลัด
เป็น
ว่าเขาเขา
เข้าไปนำ
ต้มยำกระดูกหมูก็ยังเหลือ
เขาเองก็บ่ค่อยชอบเนื้อสัตว์จั่งซี้นะ
อร่อยมากๆ
เขาก็
อันนี้ก็
นะคะขอ
กินกับไข่ต้ม
ต้มยำ
บอก
กับน้ำพริกจั่ง
กระดูกหมู
ท้ายคลิปแล้วพี่อ้อยก็จะขอปิด
ซี้นะจั่งซี้นะเขาก็โอเค
ขนมจีน
คลิปเพียงเท่านี้นะคะ ถ้าชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กด
เก็บ
ก็มี
แชร์ เป็นกำลังใจให้พี่อ้อยด้วยนะคะ พี่อ้อยก็พามาชมซอยเข้าหมู่บ้าน
สับปะรดนี่หวานนะ
น้องสาวประมาณนี้นะคะ พี่อ้อยหรือช่วงที่เปลี่ยนแปลงงานนะคะอาจจะไม่ได้เข้า
กินว่าแบนๆมะเขือส้มใส่พริกอร่อย
ไปชมคลิปให้เพื่อนได้บ่อยนะคะ ตอนนี้งานยังไม่ลงตัวนะคะขอ